มวลน้ำจากจังหวัดสุโขทัยตอนนี้เข้ามาที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะกว่า 100 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะชลประทานเตรียมผันน้ำจากจังหวัดสุโขทัยเข้าทุ่งบางระกำโมเดลแล้วค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพิษณุโลกลุ่มน้ำน้ำยมนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งทางแม่น้ำยมสายเก่าหรือคลองเมมค่ะและแม่น้ำยมสายหลักเช้านี้ที่ประตูระบายน้ำคลองบางแก้วของอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกท่านนราพัฒน์แก้วทองค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาติดตามสถานการณ์น้ำด้วยตนเองขณะนี้มวลน้ำทั้งหมดกำลังไหลเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกทั้งแม่น้ำยมสายเก่าและก็สายหลักนายนราพัฒน์ได้มาตรวจดูการระบายน้ำของประตูระบายน้ำคลองบางแก้วที่ระบายน้ำจากแม่น้ำยมสายเก่าหรือคลองเมมนี่แหละค่ะสู่แม่น้ำยมสายหลักของอำเภอบางระกำขณะนี้เครื่องจักรก็กำลังดำเนินการกำจัดผักตบชวาสิ่งกีดขวางต่างๆกิ่งไม้ที่ขวางทางเดินน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกโดยเร็วค่ะ
นายนาราพัฒน์ค่ะกล่าวว่าสถานการณ์ในพิษณุโลกตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่น่าเป็นห่วงน้ำจากสุโขทัยตอนนี้ไหลลงมาสู่อำเภอพรหมพิรามและอำเภอบางระกำขณะนี้ต้องประเมินกันว่าจะต้องเตรียมการผันน้ำเข้าสู่ทุ่งเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ค่ะโดยกำลังจะมีการประชุมขอความร่วมมือกับเกษตรกรในพื้นที่หากว่าพื้นที่ใดพร้อมก็จะเริ่มนำมวลน้ำก้อนนี้ค่ะเข้าสู่ทุ่งเพื่อเก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งต่อไปค่ะขณะที่นายเกรียงไกรภาคพิเศษผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่3พิษณุโลกเปิดเผยว่าน้ำจากแพร่ผ่านจุดสูงสุดที่จังหวัดสุโขทัยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะปริมาณน้ำไหลผ่านประมาณ 1,499 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะนี้ไหลลงสู่ลุ่มน้ำยมสายเก่าและแม่น้ำยมสายหลักจากการประเมินสถานการณ์ตอนนี้นะคะพี่น้องจังหวัดพิษณุโลกยังไม่น่าห่วงมากนักในพื้นที่บางระกำเนื่องจากตอนนี้ฝนฟ้าลดลงแล้วแล้วก็ยังไม่มียอดน้ำมาเติมเพิ่มเติมค่ะ ขณะนี้ค่ะกำลังประชุมนะกับเกษตรกรเพื่อจะนำมวลน้ำก้อนนี้ประมาณ100
ขณะนี้ค่ะ
กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเข้าไปเก็บไว้ในทุ่งบางระกำโมเดลของเรานี่แหละค่ะส่วนสถานการณ์แม่น้ำน่านของจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ขึ้นสูงสุดแล้วค่ะอยู่ประมาณ6 เมตรครึ่งซึ่งสถานการณ์ยังไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลกนะคะท่านผู้อำนวยการชำนาญชูเที่ยงค่ะก็ได้แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำด้วยนะคะที่เป็นแม่น้ำยมนะคะในวันที่ 25 สิงหาคือวันนี้ช่วงเช้าเลยค่ะรายงานสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำว่าปริมาณน้ำแม่น้ำยมสถานีวัดน้ำที่ Y14A ค่ะของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย สถานีนี้เนี่ยเป็นสถานีเฝ้าระวังติดตามและบริหารจัดการน้ำปริมาณน้ำไหลผ่านสูงสุดแล้วนะคะที่ 1,499 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ส่วนของเมื่อวานนี้ตอน 2 ทุ่มนะคะหรือ 20 นาฬิกา ปัจจุบันสถานีวัดน้ำนะคะ Y14A เนี่ยปริมาณน้ำไหลผ่าน 1,464 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็คือแนวโน้มเนี่ยมีความลดลงนะคะ ปัจจุบันที่สถานีน้ำของ Y64 ของอำเภอบางระกำพิษณุโลก ระดับน้ำสูงอยู่ที่ 5.16 เมตรค่ะ ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่เมตรกว่าๆคือ 1.24 เมตร ปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 275.10 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อันนี้ของจังหวัดพิษณุโลกแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ โดยหน่วยงานชลประทานก็ได้เร่งระบายน้ำในแม่น้ำยมสายหลัก ได้แก่วังสะตือนะคะ ก็คือประตูระบายน้ำวังสะตือ และก็ผ่านน้ำจากแม่น้ำยม ลงสู่แม่น้ำน่านค่ะ ผ่านคลองซึ่งจะเป็นรหัส DR 2.8 และคลอง DR 15.8 ค่ะ
ทางด้านผู้อำนวยการชลประทานพิษณุโลกค่ะ เปิดเผยว่าจะต้องเฝ้าระวังติดตามของอำเภอบางระกำในช่วง 1-2 วันนี้ คาดว่าระดับน้ำไหลผ่านสูงสุดอีก 2 วันค่ะคุณผู้ชม 27 สิงหาคมในช่วงเช้า 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาตรงเช้าถึงเที่ยงนี่แหละที่เราจะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ ถ้าไม่เอ่อล้นตลิ่งจะไม่มีผลกระทบเนื่องจากว่ามีแนวโน้มที่กำลังจะลดลงค่ะจึงขอแจ้งเตือนประชาชนนะอย่านิ่งนอนใจในจังหวัดพิษณุโลกเตรียมความพร้อมรับแม่น้ำยมจากสุโขทัยโดยเฉพาะพื้นที่ทำการเกษตรที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมสายหลักและริมตลิ่งแม่น้ำยมสายเก่าค่ะคลองเมมคลองบางแก้วพรหมพิรามอำเภอเมืองอำเภอบางระกำตรงนี้จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์และเตรียมขนของขึ้นสู่ที่สูงหากเกิดภาวะน้ำล้นตลิ่งและขอให้ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดหรือติดตามผ่านทาง NBT North ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม